หลังจากที่เราได้ช่องกลับคืนมาแล้วแหมเรานั้นดีอกดีใจเหลือเกินนึกว่าจะไม่มีจะแดกแล้วแต่ว่าก่อนนั้นแหละครับเราก็ต้องเรียกยอดวิวกลับมาโดยการทำไรเดอร์แหมเพราะว่าช่วงนี้กระแสไรเดอร์แรงเหลือเกินครับคราวนี้ผมเลยจัดอันดับฉากที่น่าจดจำในซีรีส์ต้องย้ำเลยนะครับว่าในซีรีส์ไรเดอร์ในยุคเฮเซบวกเรวะที่ผมชอบเห็นแล้วเฮ้ยแมงได้ว่ะแมงโดนว่ะอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นครับถ้าเกิดว่าพร้อมกันแล้วไปรับชมคลิปนี้กันเลยล่ะครับเริ่มต้นจากซีรีส์คาเมนไรเดอร์คูกะครับฉากที่โกไดยูสุเกะนั้นโกรธขีดสุดเลยครับที่ตอนนั้นกุลกีนั้นพี่แกฆ่าเด็กอย่างไม่บรรยะบรรยังฆ่าแบบไร้สาเหตุไร้มูลเหตุจนทำให้โกไดยูสุเกะนั้นพี่แกโกรธมากเหลือเกินพี่แกเลยทำการไปซัดหน้ากุลกีตัวนั้นจนกุลกีตัวนั้นเลือดสาดเลยครับเป็นครั้งแรกนะครับที่โกไดยูสุเกะหรือคูกะนั้นโกรธได้ถึงขนาดนี้และก็จบด้วยการเอาดาบไปฟาดและเห็นร่างสุดยอดลางๆครับแหมก็ถือว่าเป็นฉากที่ดูหดหู่โหดร้ายทารุณสำหรับคูกาเหลือเกินล่ะครับซีรีส์ต่อมาคือซีรีส์ของคาเมนไรเดอร์ริวคินั่นเองครับตอนนั้นครับพวกสัตว์ประหลาดในโลกมิเรอร์เวิลด์ได้โผล่ขึ้นมาทำลายผู้คนมากมายครับซึ่งชินจิกับเรนนั้นก็ได้ไปออกไปต่อสู้ในร่างคนครับซึ่งชินจินั้นได้ไปช่วยเด็กเอาไว้แต่ว่าตอนนั้นพี่แกกับโดนสัตว์ประหลาดแทงครับแล้วก็เลือดออกปากแบบนี้เรนก็บังคับให้พี่แกไปสู้อีกครับและพี่แกก็ต่อสู้ได้อย่างปกติครับแต่ว่าตอนหลังนั้นพี่แกกับนอนหมอบกระแตตุ๋ยแล้วบอกว่าฉันไม่ไหวแล้วเลน <laughs> ช่วยกูด้วย <laughs> แหมเป็นครั้งแรกนะครับที่พระเอกนั้นตายก่อนที่จะจบเรื่องครับปูทางให้เลนนั้นกลายเป็นพระเอกไปเลยล่ะครับต่อมาคือซีรีส์คาเมนไรเดอร์ไฟครับซึ่งตอนนั้นครับดากอนอัลฟินอกพี่แกนั้นโหดร้ายเหลือเกินครับพี่แกตบทั้งเดลต้าตบทั้งไคซะไม่มีใครสู้พี่แกได้เลยครับตอนนั้นครับเหตุการณ์คับขันมากครับเพราะว่าพี่ทาคุมิพี่แกงอนครับไม่อยากจะแปลงร่างทำให้มาลีต้องสวมเข็มขัดไปแปลงร่างแต่ว่าก็นั่นแหละครับมาลีนั้นไม่สามารถใช้เข็มขัดไฟได้เลยซึ่งตอนนั้นทาคุมิพี่แกเอื่อมละอาเหลือเกินครับพี่แกเลยสวมเข็มขัดอย่างเท่ๆแล้วก็บอกว่าแปลงร่างซึ่งตอนพี่แกก็ได้ไอเทมใหม่ครับทำให้พี่แกนั้นกลายเป็นไฟบาสเตอร์ฟอร์มครับ <laughs> ร่างสีแดงสุดเท่แบบนี้และก็สามารถเอาชนะดากอนอันฟินอกไปได้ครับโอ้โหสุดยอดไปเลยนี่เป็นครั้งแรกนะครับที่ดากอนอันฟินอกแพ้เพราะว่าฝีมือของพระเอกครับแหมก็ถือว่าเท่ไม่พอสามารถเอาชนะตัวที่เก่งและก็เป็นฉากที่น่าจดจำพอสมควรแหละครับซีรีส์คาเมนไรเดอร์เบดกับตอนแรกๆสุดเลยครับที่ตอนนั้นองค์กรบอทนะครับมีฝูงแมลงวันนั้นมาตอมขี้มากมายเพราะถังขี้ระเบิด <laughs> ไม่ใช่ครับซึ่งตอนนั้นครับเคสกินั้นได้มาที่องค์กรบอทครับและได้เจอกับหญิงสาวคนหนึ่งเขาได้บอกว่าเขานั้นได้เห็นคุณทาจิบาน่านั้นหักหลังพวกเรา แต่ว่าตอนนั้นอยู่ดีก็มีสายตาอาฆาตมาร้ายจากคุณทจิบาน่าครับจนเคสกิต้องพูดว่าคุณทจิบาน่าทำไมเอาแต่มองล่ะครับคุณทจิบาน่ามาช่วยกันหน่อยสิซึ่งคุณทจิบาน่าได้บอกว่ากล้องซูมมาซูมมาตอนนี้เคสกินะเสื้อหนังหมาสามร้อยบาทหนังแมวสามร้อยบาทหนังหมีสี่ร้อยบาทยังอยู่ในสัตว์โอ้โหเรียบร้อยครับ <laughs> นี่ถือว่าเป็นการโปรโมทกันไปที่จริงไม่มีอะไรหรอกครับพี่แกแค่ซูมหน้าเฉยๆแล้วพี่แกก็เดินจากไปไม่รู้ว่าพี่แกมาดูทำไมครับอุตส่าห์หักหลังแล้วก็ถือว่าเป็นฉากที่น่าจดจำของใครหลายๆคนเลยก็ว่าได้แหละครับซีรีส์ต่อมากับซีรีส์ของ KAMENRIDER ฮิบิกินั่นเองครับกับฉากการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของซันจิครับซึ่งซันจินั้นพี่แกมีโรคประจำตัวอยู่แล้วและพี่แกก็ดันทุรังมาต่อสู้ครับก่อนนั้นแหละครับพี่แกต่อสู้ไม่ได้เพราะว่าเจ็บหัวใจเหลือเกิน <laughs> แล้วก็โดนมากาโมรุมตุ๋ยตูดจนสภาพพี่แกเหลือแต่ตูดแบบนี้แหละครับจนอิบุกินั้นต้องเมินหน้าหนีแล้วบอกว่ากูไม่ทำนะ <laughs> แหมก็ถือว่าเป็นฉากที่หดหู่แล้วก็อุบาทกันไปแหละครับต่อมาคือซีรีส์ของคาบุโตะครับกับตอนที่พี่เทพของเรานั้นได้ร่างสุดยอดครับพี่แกได้ร่างสุดยอดอย่างง่ายดายไม่พอครับตอนนั้นกาแท็กพี่แกกลับดันทะลึ่งตายซะได้ครับทำให้พี่คาบุโตะแกต้องใช้ความสามารถ Hyper Cock Up ทำให้สามารถย้อนเวลากลับคืนมาได้ครับพี่แกก็ไปอัดเบิร์มตัวนั้นแทนครับแหมก็ถือว่าเป็นการปูทางให้กาแท็กตายแล้วเกิดใหม่เพื่อให้พี่เทพของเรานั้นโชว์ความสามารถของตัวเอง <laughs> คุ้มกับอะไรจะอวยปานนั้นล่ะครับสำหรับคาบุโตะซีรีส์ต่อมากับซีรีส์ของ KAMENRIDER ดับเบิลครับตอนนั้นครับฟิลิปกับโชทาโร่นั้นไม่สามารถแปลงร่างร่วมกันได้ครับเพราะว่าฟิลิปนั้นพลังเหนือกว่าโชทาโร่จึงไม่สามารถแปลงร่างด้วยกันได้แต่ว่าตอนนั้นครับฟิลิปพี่แกกับดันทะลึ่งอยากให้โชทาโร่นั้นมาเป็นคู่กับพี่แกอีกครั้งหนึ่งครับโดยการขับรถด้วยกันแหมอันนี้ฉากเกย์เต็มๆเลยครับแต่ว่าก็นั่นแหละครับตอนนั้นพี่เอ็กเซลของเรากำลังโดนกระทืบอยู่เลยตอนนั้นพี่แกก็แปลงร่างเป็นดับเบิลเพื่อต่อสู้แต่ว่าก็นั่นแหละครับร่างมันไม่เข้ากันมันก็เลยติดติดขัดขัดนิดหน่อยครับแต่ว่าตอนนั้นครับโลกทั้งใบครับได้เลือกดับเบิลครับให้กลายเป็นสุดยอดร่างชีวะจากกลโบราณ <laughs> ไม่ใช่ครับกลายเป็นร่างสุดยอดอย่างดับเบิลเอ็กซ์ตรีมนั่นเองครับฉีกร่างออกมาทำให้ฟิลิกกับโชทาโร่นั้นสามารถรวมร่างได้อย่างสมบูรณ์แบบไปเลยนะครับ <laughs> ก็ถือว่าเป็นฉากที่เท่ๆและมีเทคนิคมหัศจรรย์พอสมควรเหมือนกันครับสำหรับฉากฉากนี้ต่อไปกับซีรีส์ของ KAMENRIDER ไดกับตอนที่ไดนั้นได้ร่างสุดยอดครับตอนนั้นครับโทมาริชินสุเกะครับเขาได้ถูกรอยมิวหมายเลขหนึ่งฆ่าตายไปอย่างง่ายดายซึ่งทุกคนครับสงสารพี่แกเหลือเกินเพราะว่าพี่แกเป็นพระเอกจะตายแบบนี้ไม่ได้เลยเอาจับพี่แกนั้นไปอยู่ในรถแล้วก็ให้รถนั้นวิ่งผ่านไปครับด้วยความเร็วนั้นทำให้คุณเบลกับชินสุเกะนั้นได้รวมร่างแต่ว่าตอนนั้นรอยมิวหมายหนึ่งได้มาขัดขวางเอาไว้จนรถระเบิดแต่ว่าตอนนั้นพี่แกกลับทำสำเร็จครับสามารถช่วยชีวิตให้กับพระเอกได้แล้วก็พระเอกก็แปลงร่างเป็นนี่เลยครับไดไทป์ไทโดรอนร่างสุดยอดแล้วมาตบรอยมิวหมายเลขหนึ่งอย่างง่ายได้ครับจนรอยมิวหมายเลขหนึ่งหมอบกระแตตุ๋ยแล้วก็ระเบิดตุ้มกันไปแหละครับ <laughs> ก็ถือว่าเป็นฉากที่น่าจดจำของใครหลายๆคนรวมถึงผมด้วยล่ะครับสุดท้ายครับกับซีรีส์ของเซเบอร์กับฉากที่ทุกคนก็รู้กันดีครับกับฉากสะพานแสงครับ <laughs> เป็นฉากที่น่าจดจำพอสมควรครับไม่รู้ว่าสะพานแสงนี่คืออะไรและทำไมโทมัสถึงวิ่งแบบนั้นครับถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสงสัยสำหรับใครหลายๆคนครับทำให้ทั้งซอสออฟโรกอสทั้งให้เพื่อนพระเอกทั้งโอ้โหบรรดาต่างมาดูครับว่าพระเอกมันวิ่งหรือว่ามันลอยขึ้นไปครับ ซี จี ลอยเหลือเกินแต่ว่าก็สามารถช่วยลูน่าไปได้ไอฉากที่ ซี จี ลอยๆเรากลับไปจำครับฉากที่ดีๆเอฟเฟกต์สวยๆเรากลับไม่จำครับแหมนี่แหละครับคนซึ่งก็อย่างที่บอกนี่คือความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นครับถ้าเกิดเพื่อนๆท่านไหนเนี่ยบอกว่าเฮ้ยพี่มึงไปจำอะไรเนี่ยพี่น่าจดจำตรงไหนเลยอย่าลืมเม้นมาใต้คลิปได้อีกเช่นเคยครับและตอนนี้ครับเรามีเสื้อหนังหมาสามร้อยบาทหนังแมวสามร้อยบาทและหนังหมี limited สี่ร้อยบาทส่งให้ฟรีกันไปครับหรือถ้าเกิดใครไม่มีกำลังทรัพย์มากพอเนี่ยก็ช่วยเราดูหนังหมาของเราเยอะๆเพื่อเพิ่มกำลังใจกับเราหน่อยครับเพื่อให้วงการโทคุของเรานั้น เอางี้ดีกว่าเพื่อให้เรานั้นมีแดกในวันต่อไปอย่าลืมกดไลค์กับคลิปนี้ครับถ้าเกิดคลิปนี้เนี่ยมีคนแชร์ครบห้าคนเมื่อไหร่เนี่ยเราเนี่ยจะให้กุญแจนั้นบุกทะลวงมันเข้าไป อ้อย